Damn, won't you get a hub paradise? Something more than a store with a pair of Nikes that we probably can't afford 'cause the wearing price. So.
เดี๋ยวผมจะไปเฉลิมพระเกียรติ 53 ต่อ จะไปดูน้ำยารักษาความสะอาดรถครับ น้ำยาเคลือบน้ำยาล้างโซ่ แล้วก็จระบีขาว ไปดูกันว่ามัน ผมมีความคิดว่าผมจะซื้อมาขายนะครับ จะสั่งเป็นลังฮะ แต่รอทุนก่อนฮะ ว้าว CB ครับ 650 ฮะ รอฮะ เสียงนี่รอเลยครับ 4 สูบ แต่ผมชอบนี่ฮะ 2 สูบครับผม ชอบ torque ครับ torque หนักๆ สนุกดีฮะ ดูคติก็ชอบนะครับ แต่มันร้อนนะ มันไม่เหมาะกับเมืองไทยนะฮะ อีกอย่างหนึ่ง ไอเหมาะไม่เหมาะผมว่ามันไม่เกี่ยวฮะ มันเกี่ยวที่เงินมากกว่าครับผม ใช่ไหมฮะ เงินไม่มีก็เล่นไม่ได้นะครับ ดูคติฮะ ไปเดี๋ยวกลับรถ เอ้ยไม่ต้องกลับนี่หว่า ขึ้นสะพานเลย ขึ้นสะพานแล้วเข้าตัดใหม่ครับ ตัดใหม่เฉลิมพระเกียรติฮะ เสียงสี่สูบอีกแล้ว ไหนวะ ปั๊บปั๊บปั๊บขอไปหน่อยครับ ครับ ขอบคุณครับ ต้องไปกลับรถไหนวะเนี่ย ม้วนตรงนี้อันตรายครับ ถ้าม้วนเลยอันตรายครับ เสียงโซ่นี่แกะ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  เสียวชิบหายเลย เห็น พี่ๆหลายคนแล้วโซ่ขาดแล้วไปตีแข้งแตกอะโอ้โห ล้าวฉานเลยMSX นะฮะ เดี๋ยววนตรงปั๊มนี่ก็ได้วะ เข้าปั๊มนี่ก็ได้วะ วน ไอ้ยะ ไอ้ยะ ไปไปไปแม่ไปก็ไปเลยฮะ ต่อไฟมาแต่ไกลเลยครับ กลับรถเฉยๆครับ ไปแล้วไปแล้ว Go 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 Power Ranger รถอย่างเยอะครับผมศรีนครินทร์ เดี๋ยววิ่งอ่อนนุชไปครับ ไปตัดใหม่เข้าเฉลิมพระเกียรติฮะ เอางี้เลยเหรอพี่โอ้โห แถวนี้บ้านน้องๆผมทั้งนั้นเลยฮะ น้องๆชาวสองล้อนะครับผม มีน้องโดฮะสตาร์เลียนครับ น้องนัทครับ ER6N ครับน้องเป้ครับ KSR ครับ น้องฝนครับ R15 ครับ น้องฝนครับน้องตูนนะครับ เจอกันบ่อยมากฮะ น้องตูนนี่มีchannel YouTube นะครับ น้องตูน R15 นะฮะ ถ้าไงเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันครับช่วย ไปกด Subscribe ให้น้องเขาหน่อยครับน้องเขาเพิ่งเริ่มทำครับผม เข้าเฉลิมพระเกียรติก่อนครับ ไอ้จ๊ะนินจา300วันเสาร์อาทิตย์ผมก็จะ มา meeting กันตรงนี้ฮะ จะมีงานกันครับวันนี้ อาทิตย์มีแต่อาทิตย์ที่แล้วดิ ไป ตรงนี้เขาน่าเตะบอลเลยอ่ะ อ๋อนี่เฉลิมพระเกียรติ อยู่ช่วงไหนวะเนี่ย เฉลิมพระเกียรติ53ตรงไปก่อนเว้ย นี่เปล่าวะ นี่ไง SD Speed นี่ไง ใช่ SD Speed เนี่ย53 เยี่ยถึงแล้ว สวัสดีครับพี่
อะไรครับ
พี่ดูน้ำยาของ Sumo หน่อย
เอาตัวไหนครับ
เอา ฟุ้งฟิ้งครับพี่เกือบ
สีส้มทุกคนเลย
สวัสดีครับ พี่ถ้าผมสั่งยกลังนี่ได้ราคาส่ง
ได้ราคาส่งมาได้ค่ะ
มันตก ชุดนึงเท่าไหร่4 ลังใช่ไหม
ต้องเอาไปนะคะ
ต้องถาม ชุดนึงแล้วก็มีสี่ของเลย
หมายถึงว่าค้ากันอย่างเดียว
คืออย่างละ
อย่างละลังอ๋อเดี๋ยวต้องดูราคา
ต้องราคาโอเค
ค่ะ
เป็นร้านเหรอครับหรือว่า
ผมเพิ่งจะทำเป็นร้านเล็กๆอยู่แถวบางบ่อขึ้นมาแล้วแถวนั้นมันยังไม่มี Sumo ขายผมก็เลยสนใจแบบแล้วตอนนั้นเขามีมินิไบค์มีบิ๊กไบค์ขับกันเยอะอยู่
อ๋อค่ะว่าเอานี่ไหมถุงมีอะไรใส่ไหมคะ
มีครับตอนแรกนึกว่าใส่ไม่หมดใส่หมดกันเลยเท่ากันเนี่ย
เท่ากันค่ะ
190
200 ค่ะ
เอา29
อันนี้ก็กลางก็นะดีกว่า
ใช่ ขอบคุณครับ
โซ่ไม่ต้องเยอะนะคะถ้าเยอะมากมันก็เปล่าแล้ว
ครับ มันจะดีดใช่ครับ <laughs> พี่ ข้างบนนั่นขายเหรอครับ
รถเพื่อนฝากจอดด้วยครับ
อ๋อไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย แต่ถ้าหารถอยู่หรือมีลูกค้าหาอยู่อะไรเงี้ยหาได้
อ๋อโอเค เพราะมีน้องมันจะขยับซีซีอยู่
หารุ่นอะไรอยู่อะครับ
<laughs> มันมอง ER กับ 500X
แต่ 500F เขาก็ว่าขี่ง่ายครับ
มัน
เมื่อย
ทัวริงใช่
ยังไงแวะลองเข้ามาดูครับ
ได้ครับพี่ครับ ก็คุยโอเคนะ อะไรเนี่ย JCB ครับผม CBR ไอ้ยาเขียวพอดี go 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 Power Ranger ว้าวว้าวว้าวผู้หญิง ผู้หญิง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  สองแถวอะเห็นไหม สองแถวเห็นไหม หืม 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 แม่งเอ้ย ยันยันยันมีด่านมีด่าน มีด่านมีด่าน มีด่านครับมีด่านครับ มีด่าน สองฝั่งเลยครับ อะไรเรียกใครวะ โอ้โหคนน่าถ่ายรูปอ่ะ มัวแต่มองผู้หญิงเกือบโดนตำรวจแล้วไงโอ้โหผู้หญิงอีกแล้วไปดีกว่ากู โดนเมียตบแน่คลิปนี้ ข้างหน้านี้ครับ พาซิโอครับอ่อนนุช โอ้เย่โอ้เย่ โอเค โอ้ยไฟแดงครับผม ไฟแดงทางม้าลายฮะ เออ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  8 7 6 5 4 3 2 1ไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวพาเข้า สุวรรณภูมิเซอร์กิตนะครับ เดี๋ยวพาเข้าสนามบินครับ ถนนกิ่งแก้วท่าอากาศยานนะครับ เราต้องไปทางนั้นครับผมไปทางนั้นครับ ไม่ไปทางนั้นแล้วมึงจะไปทางไหน คลังสินค้านะครับเราต้องไปท่าอากาศยานครับผม เป็นไงวิว ผมชอบมากเลยวิวสนามบิน ไปแล้ว ติดรถครับติดรถ ถ้าเลนซ้ายนี่มันเป็นลูกคลื่นนะฮะเดี๋ยวกลิ้งนะครับผมต้องเลนขวาเท่านั้นนะฮะ ลูกกระดกโอ้ยเดี๋ยว เนี่ยรุ่นใหญ่ครับ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ สายพานด้วยเป็นไง เดี๋ยวแวะปั๊มก่อนฮะปวดเยี่ยวแล้วไม่ไหวอั้นมันตั้งแต่อ่อนนุช คลิปนี้ผมอาจยังจะพูดไม่เก่งนะฮะปล่อยมุกยังไม่เป็นนะครับ ขอเวลาปรับมุกครับผม โอเคเราคงต้องเข้าปั๊มใหม่นะครับ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ปวดฉี่มากครับตอนนี้ ไงห้องน้ำใหม่ฮะ รู้สึกดี โคตรเยอะ ท่อรั่วปะเนี่ย นานไปละโอเค เย่ มีเพลงให้ดมด้วยเพลงให้ดมด้วยเอ้ยฟังด้วยโอเคครับปั๊มใหม่ดูดีมีมาตรฐานออกเส้นบางนาไปนี่ก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายออกไปชนนะครับแต่คงไม่ไปนะครับชนเข้าบ้านครับร้อนครับร้อนมากครับวันนี้กับเมื่อวานต่างกันมากเหมือนอยู่คนละทวีปกันเลยฮะโอเค ลุยต่อครับ ใกล้แล้วครับใกล้ถึงบ้านแล้วครับ จอดแป๊บเดียว บอกคนร้อน
Twice.
Let's all go to sleep, just a dream a day where your clouds ain't gray and you're miles away.